ขายครีมขาวทันใจลดความหมองคล้ำใน สาม วัน
จะกัดผิวหรือเปล่า
จะกลายเป็นหน้าดำไปเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเช็คชัวร์แชร์กับ ORYOR ค่ะ แล้ววันนี้นะคะอยู่กับนิกกี้เช่นเคยและสองสาวสวยของเราค่ะ ที่มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษนะคะ กับท่านแรกค่ะ
สวัสดีค่ะเภสัชกรหญิงอธิษฐา ทรัพย์ประเสริฐค่ะ เรียกสั้นว่าแอมก็ได้ค่ะ จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ
สวัสดีค่ะโบวี่คณิตสอนค่ะ จากช่อง YouTube โบวี่แฟนเพจโบวี่คณิตสอนค่ะ
แล้ววันนี้นะคะสิ่งที่เราจะพูดคุยกันในรายการก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสวยๆงามๆเหมือนเดิมค่ะอาอยากขาวกันไหมคุณโบวี่
ก็มีบ้างนะคะ แต่ว่าผิวสีนี้ก็สวยอยู่แล้วค่ะ
โอ้อันนี้อันนี้เห็นด้วยนะคะ คุณแอม
คือไม่ว่าจะเป็นสีผิวแบบขาว สีผิวแบบน้ำผึ้ง หรือสีผิวขาวเหลืองยังไง อยากให้เราภูมิใจ
อ่า
ในสีผิวของเราตัวของเราเอง
คือเทรนผิวไหนก็สวยได้นั่นเอง เขาเล่ากันมาว่าถ้าเกิดว่าเรานะคะเล่นมือถือเนี่ยมันจะทำให้แสงจากมือถืออะทำให้หน้าของเราหมองคล้ำอืมอันนี้คุณโบวี่ว่ายังไงว่าเป็นเรื่องจริงไหม
หมองคล้ำ
ปัจจุบันคนเราเนี่ยใช้เครื่องมือสื่อสารเยอะมากอาจมีผลกระทบได้นะคะ
อืม
กับแสงที่กระทบต่อผิวหน้าของเรานะคะ
สาเหตุที่แท้จริงของการที่ทำให้ผิวเนี่ยหมองคล้ำเกิดจากอะไรคะ
จริงๆเกิดจากรังสี ยู วี ค่ะ ซึ่งรังสี
อืม
ยู วี เนี่ยจะมีอยู่ทั่วไปเลย ทั้งจากตัวแสงแดดนะคะ แล้วก็จากหลอดไฟต่างๆ ดังนั้นวิธีการป้องกันได้ดีที่สุดก็คือการทาครีมกันแดด อ่า ซึ่งแนะนำให้ทาเป็นช่วงระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ
มี fake news มาโฆษณาขายครีมขาวทันใจลดความหมองคล้ำใน สาม วันจริงหรือไม่คะ เดี๋ยวถามคุณโบวี่ก่อนแล้วกันว่าคุณโบวี่เชื่อไหม
สำหรับโบวี่นะคะ คือระยะเวลา สาม วัน อันนี้ถ้าเกิดขาวจริงๆน่ะจะกัดผิวหรือเปล่า อันนี้เราต้อง
อืม
เช็คกันให้ชัวร์ก่อนนะคะ
อ่าเดี๋ยวเราไปถามคุณแอมดีกว่าค่ะว่าเรื่องนี้คุณแอมคิดว่ายังไงบ้าง
ครีมที่โฆษณาอวดอ้างสรรพคุณว่าทำให้ผิวขาวหรือกระจ่างใสได้ภายใน สาม วันตรงนี้เป็นเรื่องที่ไม่จริงแน่นอน ตัวครีมต่างๆที่ทำให้ขาวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะค่ะ อาจจะมีการลักลอบการใส่สารห้ามใช้นะคะ ทั้งหมด สาม ตัวนะที่ต้องระวังก็คือตัวสารปรอท สารไฮโดรควิโนนนะคะ แล้วก็ตัวกรด retinoic acid ยิ่งตัวสารปรอทตัวนี้จะมีพิษค่อนข้างมากนะคะ อย่างเวลาทาไปตอนแรกอาจจะดูเออเหมือนจะขาวอยู่จะกลายเป็นหน้าดำไปเลยนะคะ ตัวพิษของปรอทเนี่ยยังมีผลต่อทางเดินปัสสาวะด้วย อาจจะทำให้เป็นโรคไตเลย ส่วนสารไฮโดรควิโนนนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เกิดฝ้าได้ และตัวสุดท้ายก็คือตัวกรด retinoic acid นะคะ ตัวนี้อาจจะทำให้ผิวแพ้แสบแล้วก็ลอก โดยเฉพาะคนที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะ อาจจะทำให้ทารกในครรภ์เนี่ยพิการได้เลย
โอ้โห
อืม
โหจากที่ฟังดูแล้วนะคะ ผลข้างเคียงค่อนข้างอันตรายมากๆเลยนะคะ ก็รู้อย่างนี้แล้วต้องเช็คก่อนที่จะใช้อะไรก่อนนะคะ
ถูกต้องเลย เวลาจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็นเครื่องสำอางค่ะ ต้องมีการเช็คเลข อย.ก่อนนะคะ ว่ามีการได้รับรองมีใบรับจดแจ้งแล้วหรือยัง นอกจากนั้นพื้นฐานค่ะ ก็คือการทาครีมกันแดด ซ้ำทุก สองถึงสาม ชั่วโมง ดื่มน้ำนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ตัวนี้ก็จะทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสได้ค่ะ
มาสรุปกันเลยแล้วกันกับ fake news ของเราวันนี้ค่ะ โฆษณาครีมขาว ขาวทันใจลดความหมองคล้ำใน สาม วัน จริงหรือไม่คะ
สำหรับโฆษณาขายครีมขาวทันใจลดผิวหมองคล้ำใน สาม วันนั้น ไม่เป็นความจริงค่ะ
คุณผู้ชมจะต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนการใช้ผลิตภัณฑ์ใดๆบนใบหน้าด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง วันนี้จะบอกว่าถ้าคุณผู้ชมนะคะ อยากจะไปติดตามข่าวสารเรื่องสุขภาพ หรือว่าเข้าไปเช็คเรื่องผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพต่างๆ คุณแอมสามารถไปเช็คได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็สามารถเช็คข่าวนะคะ ว่าข่าวไหนชัวร์หรือมั่วนิ่มนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออย ดอท คอม หรือในโซเชียลมีเดีย FDA Thai ค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่จะติดตามโบวี่นะคะ ก็ติดตามได้ที่ช่อง YouTube โบวี่ค่ะ แฟนเพจโบวี่คณิตสอนนะคะ มาพูดคุยกันได้ค่ะ
นอกจากการติดตามรายการของเราจะได้ความรู้ทางด้านสุขภาพแล้วนะคะ ยังได้ความรู้เรื่องสวยๆ งามๆด้วยนั่นเองค่ะ ตามแฮชแท็กของเราคือ สวยจริงไม่อิงข่าวลวง
สวยจริงไม่อิงข่าวลว ง
เอาละค่ะ วันนี้นะคะ รายการเช็คชัวร์แชร์กับ อย.และนิกกี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมติดตาม วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม FDA Thai กันด้วยนะคะ